สองข้อดีและสองข้อด้อยของ PRK มีอะไรบ้าง สองข้อดีของ PRK นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ PRK เป็นการรักษาสายตาที่แค่ขูดผิวกระจกตาแล้วก็รอแผลหาย เพราะฉะนั้นจะเป็นการที่ไม่มีการเปิดฝากระจกตาใดๆ ทำให้กระจกตามีความแข็งแรงมากๆ แล้วก็ตาแห้งน้อยด้วยค่ะ ข้อดีข้อที่สองของ PRK ก็คือว่าเราเพิ่มโอกาสในการทำสำหรับบางอาชีพค่ะ บางอาชีพรักษาสายตาได้แต่ต้องทำ PRK เท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น นักบินในบางสายการบินหรือบางประเทศ หรือทหารเป็นต้นนะคะ แล้วสองข้อด้อยของ PRK มีอะไรบ้าง PRK เป็นการขูดผิวกระจกตาด้านบนและทำให้เกิดแผล จากนั้นก็โรยเลเซอร์ เพราะฉะนั้นข้อด้อยอันนึงคือเจ็บมาก ข้อที่สองค่ะแผลต้องรอหาย เพราะฉะนั้นการมองเห็นจะยังไม่ชัดทันที ต้องใจเย็นรอให้ได้นะคะ ข้อแรกคือเจ็บ ข้อที่สองคือต้องคอยการมองเห็นชัดให้ได้หลังเจ็ดวันขึ้นไปค่ะ และนี่ก็คือสองข้อดีและสองข้อด้อยของ PRK ที่ทุกท่านต้องทราบก่อนพิจารณาทำนะคะ หมอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ